นะวันนั้นหอมก็แค่ขอการสื่อสารแล้วก็พอบางอย่างมันชัดเจนหอมถึงได้โพสต์เพื่อเป็นการบอกกล่าวแฟนคลับทางโน้นนะคะเออเขาสุดท้ายเขาเปลี่ยนเป็นทอล์กโชว์ออคอนเซปต์ Concept. ก็เสียดายนะที่ความสามารถของเราถูกปิดกัน้นเ,เหมือนเราจะจะเกิดแต่ว่าเราถูกถ,ถกุงคุมกำเนิดซะก่อนในตรงนี้คอน <Conc ert S 2> เสิร์ตก็ก็เออเดี๋ยวก่อน ก็อธิบายยังไงที่เพื่อไม่ให้กระทบไปก็คือเหมือนกับมันอาจจะไม่ได้ได้ตรงตามคอนดิชันที่เราดีไว้ด้วยความคอนเสิร์ตทางผู้จัดอาจจะติดปัญหาบางประการแล้วก็มีดีเลย์มาอะไรเงี้ยคือด้วยความถ้ามำตูทำงมนกับหอมนะคะมันก็จะมีระบบว่าโอเควันนี้ทําอะไรวันนี้ทําอะไรเดทไลน์ต้องทําอะไรยังไงอะไรเงี้ยพอด้วยความคอนเสิร์ตเลื่อนแล้วก็เปลี่ยนคอนเซปต์จากคอนเสิร์ตเป็นทอล์คโชว์ เราก็รู้สึกว่ามันต้องมีการเตรียมตัวเยอะแล้วมันก็จะมีเงื่อนไขว่าเดี๋ยววันนี้ต้องทําอย่างนี้ขั้นตอนที่2ต้องทําอย่างนี้พอมัน,ม,นมันเลยเดทไลน์มาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไม่ทันแล้วก็เขาตัวทางผู้จัดเองเนี่ยก็มีปัญหาส่วนตัวแต่แบบไม่ได้เราคงไม่ได้บอกว่าปัญหาอะไรนะคะเพราะว่ามันจะผิดมารยาทก็คือเขาเองก็มีปัญหาส่วนตัวเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันอาจจะเกิดความไม่พร้อมสําหรับคอนเสิร์ตเนี้ยก็เลยคิดว่า ถ้าอย่างนั้นเราในส่วนของเราคนเดียวมันก็อนดด้วยอะคะมันไม่ได้มีความเคลื่อนไหวจากจากทางโน้นที่ที่ชัดเจนมันมีความเงียบเกิดขึ้นจัดเงียบไปเลยไม่ได้มาดีลงานต่อเนื่องว่าจะต้องทําอะไรต่อมันถึงเดทไลน์ที่ที่จะต้องคุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอพอมันไม่มีความเคลื่อนไหวเราก็รู้สึกว่าอาจจะติดขัดแล้วไม่พร้อมแล้วเราก็อยากบอกทาง เอฟซีที่ออสเตรเลียเพราะเขาก็ได้เล็กมาถามเราคือยังไงเขาเองเขาก็ไม่รู้เพราะเพราะว่ามันมันเงียบมากเราก็เลยงั้นเราแสดงตัวไปก่อนเลยว่าเออมันมันจะไม่มีเราแล้วเอฟซีเขาจะจ,จะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่เขาเรื่องของได้คุยกับเพื่อนๆคนอื่นที่จริงต้องไปกับคุเราตินสีคนอื่นจริงจริงคุยกับหลายคนคะ่ะอันนี้คุณคุณตั้มบอกให้เอ,อ่ยชื่อคุณดเพราะเขาอยากมีพื้นที่สื่อ <laughs> <laughs> คุณมีตมั้มมีซาน,นิมีปอ มีคุณบอยเอยเนี่ยเขาต้องกับเราอยู่แล้วเพราะว่างานนี้เขาติดต่อเราและเรามีเอื้ออารีดึงเขาให้มากับเราด้วยตัุนยันตั้งแต่วันแรกมีบุญคุณใช้คำว่าอย่างงี้ดีกว่าค่ะพูดอย่างอื่นเนี่ยมันดูไม่ดีนะคือเรามีบุญคุณกับเขาเรานึกถึงเขาก็เออมาด้วยกันสิอย่างเงี้ยเพราะเราลองเพลงไม่เป็นพ่วงมาเขาก็เลยร่วมสตา์การเดียวกัอค่ะก็บางคนก็บอกว่าเออเขาก็ไม่ได้ล็อกคิวแล้วนะเพียงแต่เรารู้สึกว่าถ้า ถ้ามันไม่ได้มีการล็อกคิวเกิดขึ้นน่ะหอมอยากส่งสัญญาณบอกทาง FC ว่ามันจะไม่มีเรานะเพราะว่าเอาว่าฝั่งนู้นเขาก็คาดหวังว่าจะเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราไปมันมีฟีดแบ็กมาจากทางผู้จัดก็มีฟีดแบ็กค่ะก็เอ่อคนที่เขาทําเรื่องขอรีฟันตั๋วก็ได้โอนเงินเลยไมาถึงคนที่ต่างประเทศนะคะก็เเหมือนกับ บางค,คือด้วยพอคอนเสิร์ตมันจะเล่นมิถุนาใช่ไหมคะพอมันเลื่อนไปกันยาบางคนไม่สะดวกดูเขาก็าขอทําเรื่องรีฟันแล้วก็อาจจะรอขั้นตอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกมาทางไดเล็กของว่าเขายังไม่ได้เงินรีฟันคือเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังจากโพสต์ไปอย่างเงี้ยแฟนคลับบอกเออเขาได้แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เขาโอนให้อะ,อะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับเขาแล้วรู้จักเขามีที่ไหในเวลาก็ก็เขาก็ติดต่อไปทางบอยแต่ว่าของเราเขายังยังไม่ได้อ่านไลน์เหมือนเดิมแต่เขาบอกไปทางบอยแล้วก็เคลียร์ค่าเสียหายกับเรา ตอนนี้ก็จะได้คืนค่าสิ่งสิ่งที่เป็นค่าใช้จ่ายเราที่เราออกไปก่อนที่เราควรจะได้รับก็คือได้รับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันไม่ได้มีการโกงอะไรเกิดขึ้นนะคะอาจจะมีอาจจะมีการติดขัดเรื่องของทางฝั่งเขาแล้วเราอาจจะสื่อสารกันไม่ได้มากพอเพราะว่าตัวเขาจะยุ่งมากค่ะแดงว่าพอเรื่องเป็นกันยาคิวเราก็ไม่ได้คือนะตอนนี้เราเราตัดสินใจว่าเราจะไม่ไปแล้วอะค่ะแล้วแล้วแบงกิ้งแพ็ที่เราทํามาล่ะ ก็คือเขาใจ่ายให้เราเราก็จะมอบอทรัพย์สินทางปัญญาตรงนี้ให้แก่เขาแต่จะบอกว่าไหนๆมันทํามาแล้วจ้างงานหอมบอยร้องเพลงก็ได้นะคะเออ <laughs> บกกิ้งทำมันทํามาแล้วแล้วมันดีมากสักท่อนออฉันจะตีเธอนะะสักท่อนออก็ลองให้มันเต็มเพลงไปสิแสดงว่าตอนนี <laughs> ออ้คือ สี่คนยังไม่มีข้อสรุปว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ใช่คะ่ะหอมคงตอบแทนคนอื่นไม่ได้โดยเฉพาะคุณตัต<ำ>้มตั้มตั้มตั้มแต่คุณตั้มนี่คืออยากไปมากหรือว่าคุณตั้มบอกอยากไปอบอกพี่ผมก็เสียดายนะผมไม่เคยผมไม่เคยไปออสเตรเลียเลยะนะ,ะอ,ยอยากไปเที่ยว,อ,ยยวอะไรอย่างเงี้ยก็อบอกตั้มก็เอาสิก็เหลือสี่แซบก็ได้าแซบอะไรเงี้ยพออันนกที่สนิทกับเราเขายังไงบ้างพอหอมไม่ได้คุยเลยค่ะหอมเจอมีโอกาสเจอซานีกับตั้มเฉยๆแต่ทีเนี้ยในส่วนของการดีลศิลปินอื่น ออืาจจะต้องผู้จัดอาจจะไปดีลกันเองว่ายังมีต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่งาูก็ัไม่เซ็งต่เต้องไม่ไม่เซ็งไม่เซ็งหรอกค่ะหอมเข้าใจว่าทุกคนก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างทางได้อะไรอย่างเงี้ยนะวันนั้นหอมก็แค่ขอการสื่อสารแล้วก็พอบางอย่างมันชัดเจนหอมถึงได้โพสต์เพื่อเป็นการบอกกล่าวแฟนคลับทางโน้นนะคะแต่พอเราโพสต์ราก็ลบอันนี่เอาล เออก็ได้ได้แล้วคุยกันลงตัวลงตัวแล้วก็ลงตัวลงตัวค่ะคือเราได้การพูดคุยที่ลงตัวแล้วแล้วก็เออเราก็ไม่ได้มาเพื่อจะแบบทำ้ายใครหรืออะไรอย่างนี้นะคะเเเราใช้ได้แบ็กิ้งแท็กเราก็ใได้แ็กิ้งแท็กเราก็ให้เขาไปแล้วเออแล้วก็เขาก็ เรากบอกว่าเดี๋ยวเราจะให้ในส่วนนี้กับเขาไปเพราะเราไม่ได้ไปร่วมงานเขานะก็ถือซะว่าเขาซื้อแบ็คกิ้งแท็กไปเสียดายนะเพราะเราใหม่มากตั้งมือกับการร้องเพลงครั้นี้มากเขาสุดท้ายเขาเปลี่ยนเป็นทอล์กโชว์คอนเซปต์ก็เสียดายนะที่ความสามารถของเราถูกปิดกั้นเหมือนเราจะจะเกิดแต่ว่าเราถูกทุมคุมกำเนิดซะก่อนอะตรงนี้ทีนี้ก็ฝากบอกผู้จัดที่เป็นออร์แกไนซ์ที่เมืองไทย ท่านอาจจะฟังเพลงดีๆมาเยอะแล้วแต่หอมเชื่อว่าความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละผิดบ้างถูกบ้างโน้ตเต่ไม่ถึงบ้างอะไรเงี้ยแต่แบ็กกิ้งแท็กทำดีมากแต่วเอาไปไหนไม่ต้องไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์เพลงจ่ายซิงเกิลอะไรนซิงเกิลอะไรนะซิงเกิลคิดว่าเราเห็นพีคแล้วเราคิดว่าให้พีคทำดีกว่าพีคทำโอเคละโอเคมากงอนที่เขาพูดเหมือนเราเขาเสียใจเหมือนกับการที่ไม่ได้ร่วมงานกับเราพิซซารี่เออคุณบอยเขาไม่มีสิทธิ์อะไรอยู่แล้วในส่วนตรงนี้นะคะแต่ว่า แค่ขาแบกกิงแท็กอะเขาถูกหารสองเขาคือมุะตากรรมก็คือคุณบอยถ้าขาถ้าเขาไม่มีเราอันนี้พูดก็พูดนะเขาไม่มีทางมีงานอย่างนี้ติดต่อมาอยู่แล้วอะค่ะไม่มีทางไม่มีทางใช่ค่ะก็คือเขาไม่น่าที่จะกล้าคิดทวงอะไรล้ำเลิฟอะไรกับเราค่ะผมคิดว่านะคะ ก็ไปเยาวราชมาเหตุการณ์มันเกิดที่นังไงบ้างเหตุการณ์เหตุการณ์ก็คือว่าเราอ่ะจะไปร้องเพลงเปิดหมวกเราไปถ่าย YouTube ด้วยแล้วก็ร้องเพลงเปิดหมวกทําประโยชน์หน่อยอ่ะก็รับหาเงินแต่หอมาอยู่จังหวะที่กําลังถือกล่องกับปกป้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะวุ่นวุ่นเรื่องการถือกล่องแล้วก็ได้ยินเสียงเลขาโวยวายโวยวายแบบเออแบบโวยตำรวจเหมือนในละครเลยค่ะโวยวายเหมือนตลาดตรงนั้นเลยแล้วก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็ตอนหลังอ่ะเขามาเล่าให้ฟังว่า เหมือนเขาสะพายกระเป๋าหอมแล้วกระเป๋าหอมมันไม่ได้รูดซิป<อ>มันก็คงเปิดยัว่วมีความยัว่ว<อ>ป้าเขาก็มาเดาว,ว่าไม่ใช่แก๊งคนไทยเท่าที่เราคุยกับตำรวจนะคะเขาบอกว่าน่าจะเป็นแก๊งเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแต่งตัวลุ่มลามหน่อยกระเป๋าของเขาเนี่ยที่พาดอยู่ที่ตัวมันจะมีซิปลายอันซ<อ>ิปลายอันมีผพ้าพ,พันคอผืนใหญ่เพื่อใช้ปิดแล้วก็เวลาล้วงก็จะโกยเข้ากระเป๋าทีนี้จังหวัดเลยขาเขาจะเช็คกระเป๋าตลอดเวลาเขาก็จะล้วงเอาของแแหละล้วงปุ๊บเฮ้ย เจอมือใครอีกคนหนึ่ง oh. ในกระเป๋า oh. พบมือใครสักคนหนึ่งก็จะเป็นแบบคุณป้าอ่า oh. แต่คุณป้าบอก oh. เขาเหมือนเขาพูดไทยได้นะแบบเขาไม่ได้ทำอะไรเขาถ่ายคลิปแต่ถ่ายคลิปอะจังหวะที่พูดอะมือเพิ่งหยิบโทรศัพท์ oh. ล้วงขึ้นมาแล้วก็พฤติกรรมก็ลนลาลนลาอะไรอย่างเงี้ย oh. ในกระเป๋ามีมีเงินประมาณแค่ราคาร้านอ๋อในกระเป๋าสามร้อยหรือ oh. Oh. แต่มันถูกเก็บแบบฟู oh. ฟูไงฟูฟูขึ้นมาเพราะว่า ต้นหอมมีอะไรก็ได้หย่อนลอยกระเป๋าอย่างเงี้ยคือความโชคดีจริงมันมีหลายพันแต่ความโชคดีคือแฟนขับบอกโอนตังเข้าบัญชีเราเราก็เลยเอาเงินสดนี้ยไปหย่อนใส่กองไม่งานน่ะหมาก็คืออดอ่าเพราะว่าถ้าป้าเขารวงไปเขาจะเจอแบงค์พันแน่นอนเออแล้วนี้เินยังไงต่อคุณตำรวจก็โทรมาสอบถามแล้วก็เขาก็บอกว่าเออเป็นแก๊งอย่างนี้นี้ที่อาศัยอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยจัดการยังไงก็คงเป็นเรื่องของเขาแสดงว่าเราก็ไม่ใช่รายแรก เราไม่ใช่อะไรแรกค่ะพอเราโพสต์ไปก็จะมีคนมาเป็นว่าใช่ป้าคนนี้เคยเอาอย่างนี้นี้มีแก๊งขีดกระเป๋าตรงนี้ระหว่างที่เราเดินมันก็จะมีป้ายเตือนตลอดว่าระวังล้วงกระเป๋าขีดกระเป๋าเขาเติมไม่ได้ขา้อะไรไปไม่ได้ให้อะไรไปหรอกป้ามันไม่เหลืออะไรแล้วไปนาซีตอนนี้ก็ยังจับไปได้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะดําเนินการยังไงคือส่วนใหญ่จับคนเหล่านี้จับแล้วก็ปรับแล้วมันก็ถูกปล่อยออกมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วอย่างนี้เวลาถ้าเราไปทำเราต้องรับทุนแค่ไหนถ้าจะไปรับบริจาคปีเดียวไปในที่สาธารณะก็ต้องมองเลยใครใส่ชุดลุ่มล่ามลุ่มล่ามใส่หมวกถือผ้าพป็นคอมาให้สังเกตไว้ก่อนอ่าอ่าแล้วเราแต่งตัวเหมือนเราตีเช่นจะฟ้องพรลบบมาอีโคโฟนจ้างการไม่จ้างการจ้างการไม่ต้องถึงขนาดแลยไม่มีทางจ้างการให้เขาเอาไปเถอร้อยสองร้อยถ้าเราเจอเราก็จะ จิกนะจิกนะอย่านะจิกนะอะไรเงี้ยจบสัญญาณไปก่อนอ่ะคุณหอมอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณสุนทรเร่องเกำไมอ่ะเขาพูดลงว่าเขาแบบจะหย่ากันเขาเราเป็นเขาเป็นพี่น้องหรือลูกเขาพูดแล้วเขาก็ลบไงเขาปกติได้ใช่ไหมก็แบบอาจจะเป็นเรื่องอารมณ์อะไรเงี้ยไม่ได้คุยกันเลยแต่ว่าปัญหาไม่ไม่ฟังปัญหามามาสักระยะนึงแล้วคือพวกหลักระยะทางไกลมันก็จะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นฝั่งนู้นก็อยากให้ไปฝั่งนี้พอมันทำงานยุ่งๆอากาศร้อนนะเนาะน้ำลายก็ยืดโง่ อาจจะไม่เข้าใจกันแต่ก็ไม่ได้เีอะไรที่แบบว่าจะต้องน่าเป็นหวงขนาดนั้นยังยังไม่มียังไม่มีหรือยองฉันจะพูดเรี่ยงงานเข้ามาอีกเนาะฉันไม่รู้ฉันไม่ได้คุยฉันก็อ่านไม่ทันแล้วเราสนับสนุนเขาเราสนับสนุนเขาหรือว่าเราห้ให้เขายาเหรอก็ให้เขามีทางของเขากรดีถ้าถ้ามันไกลกันขนาดนั้นอยู่แล้วไม่มีความสุขจะยากก็ได้หากเขาไม่ตลกเราให้กำลังใจเขายังไงบ้าง ให้กําลังใจผัวเขาทำไมอะไม่หรอกรักมันทางไใจให้กําลังใจทั้งคู่แหละกลัวไหมว่าเขาจะทำเหมือนที่เขาโพสแล้วเขาลงทําก็ชีวิตเขาอยากก็แค่อยากอยากก็แค่หาใหม่เออแล้วก็มอมปอบเป่าโลมไปต้องปอบหรอคนอย่างมันอะสุดท้ายแล้วเราระวังเดียวกับอัมพชราภาแล้วเป็นยังไงบ้างแพงมึงจริงไม่ได้ไม่ได้เลยก็คือเห็นข่าวอั้มนี่แหละ อะไรวะหนังจีนชุดแล้วด้วยความเราก็ลุงหนวดวิดีโอมาก่อนแล้วก็ออะลองเปิดดูแป๊บหนึ่งเปิดตอนสามทุ่มปีที่ตีห้าแล้วหลงอะไรในวังผู้ชายเลยผู้ชายคนเคะคนเขาชื่อหลัวซีใช่ไหมแต่แฟนคลับให้เรียกว่าหลัวเราเขาบอกตรงนี้เลยถ้าเกิดใครอ่ะพาหลัวซีเข้ามาขอไปเป็นพิธีกรจะไม่ทำลุ้มล่าบนเวทีมีงบเท่าไหร่มาคุยเลยขอถ่ายรูปคู่แค่นั้นเองหยุดพูดคำว่าฟรีตีปากก่อน รถมันต้องใช้น้ำมันสตาร์ทเครื่องเว่าเขาใจหมวออกอัมพชราพาเข้าใจอั้มบอกว่าเธอถ้าจบเรื่องนี้บอกนะเดี๋ยวมีเรื่องอื่นต่อใช่หรอมีคุยกันด้วยวง,งีงเรียบร้อยแล้วใช่ค่ะรักเขา